เราเป็นเถาองุ่น ท่านทั้งหลายเป็นแขนง ผู้ที่เข้าสนิทอยู่ในเราแล้วเราเข้าสนิทอยู่ในเขา ผู้นั้นจะเกิดผลมาก เพราะถ้าแยกจากเราแล้วท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย พระเจ้าที่รัก ท่ามกลางสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในเวลานี้ ทั้งความทุกข์ยาก โรคระบาด และปัญหามากมาย ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระสัญญาที่บอกว่า พระองค์จะไม่ทอดทิ้ง พระองค์จะอยู่กับเราเสมอ ลูกขอบคุณพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นเถาองุ่น ขอให้ชีวิตของลูกเข้าสนิทอยู่ในพระองค์เพื่อจะได้เกิดผล เพราะหากลูกแยกจากพระองค์แล้ว ลูกจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย ขอพระเจ้าช่วยลูกที่จะพึ่งพาและไว้วางใจพระองค์ ในการดำเนินชีวิตแต่ละวัน ที่ลูกจะไม่กระวนกระวายใจ หวาดกลัวจนเกินไป แต่ลูกจะอธิษฐานมอบทุกสิ่งที่เกิดขึ้นให้กับพระเจ้า เหมือนในพระคัมภีร์ที่บอกว่า อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอน กับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ ขอสันติสุขของพระองค์ คุ้มครองจิตใจและความคิดของลูก ขอให้สายตาของลูกเพ่งมองไปที่ความจริงของพระองค์ และขอให้ชีวิตของลูกได้เรียนรู้จักหนทางของพระองค์ ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน